โงยโงย
ขอบคุณบรรดาลูก สวดสวดจักบาทนะครับพี่น้องครับ เจนิวพันศิวดลสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนกันแล้วกันครับผ่านไปแล้วครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดเอาบอแฟนสิเป็นไห้เฮ็ดเวอร์ชันใหม่นะครับพี่น้องครับขอบคุณการตอบรับหลายๆเอาอีกจักหน้อยพี่น้องวันที่สิบเก้ามีนานี่นะครับสิฮอดนี่ฝากผลงานเพลงซิงเกิลใหม่นำเป็นผลงานก่อนล่ำนี่คือว่ากองเหย้าผู้สาวต้ม
ฉันร้องไปแล้ว
ฟังจะน้อยก็แท้ฟังบ่
ใช่ค่ะ เอา
ฝากจักหน้อยในเด้อ ฟังเสียงกลองยาวหัวใจผู้บ่าวว่าปีห่วงหา จะปวดแนวใดดอกว่า น้ำตาไหลย้อยยา เสียงฟ้าหนักกลองเธอจะน้องฟ้าใจอายพัง ได้ยินว่าดังเบื้องฟ้า ผ่านตกผา เอินนางเดินมา สวดสวดเน่ฝากไปน้ำในเด้อพี่น้องเด้อสิบเก้ามีนาคมที่สิฮอดนี้ก็แล้วกันครับกองเหย้าผู้สาวต้มเอาจะพ่อก็ว่าสิบ่ดอนไม่ในช่องรับเรื่องกันแล้วกันครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตประกาศประชาสัมพันธ์นะครับผมรถโตโยต้าสีขาวป้ายทะเบียนผอพึ่งพอพานเจ็ดสองหกสองอุดรโตโยต้าสีดำผอพึ่งขอไข่สามเก้าสี่สามอุดรถ้ายังไม่ไปเคลื่อนรถของท่านนะครับทางกรรมการนะจะใช้ยกรถแล้วนะครับผมขอบพระคุณครับ ภาพยนตร์ไคอ้อร่วมเรื่องกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงยินดีต้อนรับให้กับ
ภาพยนตร์คายอ้อ
เอฟ ซี หมอลำในค่ำคืนนี้กันแล้วกันนะฮะวันนี้พวกเราทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงในสโลแกนสาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
พบกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่น้องคลิปนี้เสียง
ขออนุญาตโชว์สอง
เสียงเสียกับยาวากันเด้อค่ะพี่น้องลิขสิทธิ์เด้อจ้าพี่น้อง
สี เสียงบนเวทีกันแล้วกันนะฮะ ขอเสียงคนโสดดังๆหน่อยแล้ว เฮ้ เฮ้ เฮ้
สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้ครับกับภาพยนตร์ค่ายอ้อนะครับภาพยนตร์แท้แน่นอนมื้อนี้อุ๋งอิ๋งก็ใช้เสียงมาสุดยอดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปฟังพร้อมกันวันที่ สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับ
เวลานี้แล้วคนไหนมีหัวใส่หัวคนไหนมีแขนใส่แขนคนไหนมีผัวอยู่เฉยๆนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ เตรียมตัวนะหนุ่มหล่อสาว
นะจ๊ะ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  นะจ๊ะนะจ๊ะ
อะไร เดี๋ยวไปเอาไปจบคลิปก่อน